ครับผมสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เซลล์หมูครับจากประเสริฐผลยูสคาร์สาขา101นะครับ วันนี้วันฤกษ์งามยามดีครับคุณลูกค้าผมจะ ไปส่งมอบรถคันนี้นะครับ Toyota Vios สีขาว คันนี้ลูกค้าได้ไว้วางใจได้มาซื้อรถกับทางผมนะครับ วันนี้ผมจะไปส่งรถที่สารคามกันนะครับ ตรงนี้เรามีบริการใกล้ไกลเราส่งให้ฟรีนะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคุณลูกค้า ครับเดี๋ยวยังไงตามผมมาเลยครับผมจะพาลูกค้าไปดูการส่งรถของผมครับ
ไปกันเลยครับ มาถึงปั๊มปตท.แล้วครับ ครับทางเรา จะมีบริการเติมน้ำมันให้500 บาท ฟรี ครับผม
ไม้
มันคือปั๊มน้ำมัน
เติมน้ำมันกันเสร็จก็เดินทางกันต่อเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ใกล้ถึงอำเภอวาปีปทุมแล้วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงอำเภอวาปีแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงที่ทำการอำเภอวาปีปทุมแล้วนะครับ เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ
ครับผมตอนนี้ก็มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเดินทางมาจากประเสริฐผลยูสคาร์สาขาร้อยเอ็ดนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้เรามาถึงเรียบร้อยแล้วครับอำเภอบรบือบ้านลูกค้าครับตรงนี้เลยครับ เราบริการส่งถึงที่นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงนี้ฤกษ์งามยามดี ครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวให้ลูกค้ามารับรถเลยครับด้านนี้โอเคครับผม วันนี้ผมก็ฤกษ์งามยามดีนะครับ มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนี่ครับ ลูกค้าอยู่ต่อหน้าผมนี่ครับ ลูกค้าอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบื้องต้นผมขอสอบถามนิดนึงครับ คุณลูกค้า ซื้อรถกับทางประเสริฐผลเป็นไงบ้างครับ ออกรถง่ายไหมเป็นยังไงบ้างครับ ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่
อืม
เชิญเลยครับ
ใช้เงินดาวน์ก็1,900ก็ออกง่ายนะสะดวกสบายดี ก็ธนาคารก็ติดตามไวดี
ครับผม
ไม่มีปัญหาอะไร
ครับเบื้องต้นนี้ใช้เวลานานไหมประมาณ
ก็ไม่นานนะก็ประมาณสักวันสองวันนี้ก็ รู้เรื่องรู้ผลเรียบร้อย
ครับผม
ไม่มีปัญหาอะไร
ครับแล้วพนักงานบริการเป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่าใช้ได้นะดีนะก็โอเคอยู่
ครับผมนี่ครับคือความรู้สึกจากลูกค้าที่มีต่อประเสริฐผลยูสคาร์นะครับ ท่านใดลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อผมมาได้โดยตรงนะครับ 099-782-3914 นะครับผมเซลล์หมูนะครับเรามีบริการ เซ็นสัญญาถึงบ้านนะครับส่งมอบรถถึงบ้านนะครับ และที่สำคัญเรามีบริการหลังการขายด้วยนะครับรับประกันอีก3เดือนหรือ 5,000 กิโลเมตรนะครับอย่างรถคันนี้ครับ ที่ผมได้มาส่งมอบ ครับหลังจากนี้ผมขอจบการรีวิวการส่งมอบรถเพียงเท่านี้นะครับคุณลูกค้าครับสวัสดีครับ
ดีครับ